สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะในเกม The Witch's House เนี่ย part ที่ 4 แล้วนะครับนะโอเคครับคราวที่แล้วผมติดอยู่ที่ ห้อง Make Sound Info Room เนี่ยมันมีประเด็นว่ะครับ มันเหมือนไอ้พวกนี้มัน Blue Eye No Score แล้วใครแฮป Blue Eye ไอ้พวกนี้มันต้องมีตาอะไรน้ำเงินน้ำเงินวะครับ เป็นไปได้เนี่ย เฮ้ยเจอวะครับผม อะไรวะ เหมือนเจอมีอะไรที่ติดอยู่ ในกำแพงเนี่ยครับ ไปดูดิครับ ฟักยูเดี๋ยวผมโอเคครับผมพอรู้แล้วนะตรงนั้นต้องมีอะไรแน่นอนนะเดี๋ยวเราขอดูก่อนนะว่าใครจะมี Blue Eye เนี่ย Blue Eye White Dragon ลืมแล้วครับ Blue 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 Eye Blue Eye Blue อ่ะลองดูครับผม เฮ้ย เฮ้ย เจอ sheet music ครับผม โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยโมนาลิซาโมนาลิซา เฮ้ย ประตูเปิดไม่ได้ครับผม แต่เมื่อกี้เหมือนเห็นไอ้ตรงกระดาษนั้นมันติดอะไรครับ เดี๋ยวขอลองอีกทีครับแล้วเราจะไป พิชิต โมนาลิซาด้วยกัน Destroy the painting Destroy the painting Destroy the painting โอ้ ได้แล้วผม โอ เคครับอุ้ยอุ้ย โอ้ เอาวันนี้เลยครับ ได้ sheet music มาครับแสดงว่าต้องเป็น sheet music ของนี่หรือเปล่าเปียโนครับ ลองดูครับ ครับผม What the โอ้ย ตอนนี้เรื่องน่ากลัวเยอะมากเลยครับผม โอเคลองเพจดูครับ ไม่ครับไม่เล่นครับ เฮ้ย มันเล่นเองวะครับผมแล้วมีอะไรไม่รู้ออกมาจากใจกันนะครับ ได้ king key มาครับผม เห็นไหมเธอไม่ต้องเล่นเลย เฮ้ยเปิดแล้วผม เยี่ยมครับ save ก่อนครับ ได้ king key มาหนึ่งครับ king key เฮ้ย เฮ้ย ผมเห็นป่ะครับ king key ขอลองดูหน่อยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย มาว่ะ เฮ้ยประตู โอเคต่อดีกว่าเมื่อกี้มีบังเอิญมีคนโทรมาเนี่ยเมื่อกี้ประตูเปิดแล้วนะผมคาดว่าหลังจากที่ประตูเปิดเนี่ยมันต้องมีเหตุการณ์ให้ผมวิ่งเพราะฉะนั้นครับผมจะรีบวิ่ง รีบวิ่งออกไปก่อน ไปแล้วเฮ้ย อุ้ยเปิดมาแล้วผม ไฟเปิดหมดแล้วครับไปโอ้ย ตกใจ เปิดเลยครับผมรออะไรครับ โอ้ย ห้องอย่างนี้จะมีอะไรไหม My ring is not here แหวนของฉันไม่อยู่ตรงนี้ แหวนของมันนะครับ แหวนมันไม่อยู่กับมันนะอุ้ยอาย อาย ผมไม่ชอบกันอะไรพวกนี้มันทำให้ผมมันไม่ทำให้ฉันไม่ได้ออกไปข้างนอกครับมันทำให้ฉันไม่มีใครรักฉันคืออะไรอยู่แบบไรเนี่ย มีอะไรอีกแบบ My ring เฮ้ย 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 อะไรวะ เอ้า ตรงนี้มีปล่องไฟแบบ อย่าเพิ่งลุกดินไซด์ดีกว่าขอ save ก่อนได้แบบ สิแมวจ๋าขอ save หน่อย อุ้ยโอ้โหมาคราวนี้คอหักเลย รู้สึกเสียวมากขึ้นแบบดู inside หน่อยครับ อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย เฮ้ย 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 อุ้ย อู้ อู้ เดี๋ยวครับ ห้องนี้มัน คุ้นๆว่ะครับ ห้องแรกที่เรามาป่ะครับ มันเข้าไม่ได้ครับ มันมี skeleton เนี่ยครับ เฮ้ย Go chopstick คืออะไรแบบ อุ้ย อุ้ย เฮ้ย ขอกลับที่เดิมเลยครับ ขอร้องครับ อุ้ย เฮ้ย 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 เอา ขอ save ก่อนครับ โคตรเสียวครับตอนนี้ เฮ้ย เวยเอ้ย ทางนี้ไปได้ไหมครับ เฮ้ย เฮ้ย เห็นเหมือนหม้อมันขยับได้ครับ เข็นได้ไหมครับ เข็นไม่ได้ครับ ขอลองไปห้องนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งกันครับ เพราะ skeleton มันขยับแบบนี้ เนี่ยครับ มันต้องมีอะไรครับผม None of skeleton have hand มันไม่มีมือครับ เอาไงดีวะครับ โคตรน่ากลัวเลยตอนนี้ โอ้แล้วเครียดมากครับผม มันไม่ อุ้ย อุ้ย เอ้ย มือมาจากไหนอีก โอเค ตอนนี้มึงมีมือยัง มึงมีมือยัง มันมีมือยัง มันมีมือแล้วคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ อุ้ย อุ้ย โอ้ย มันไม่เปิดเลยครับ เฮ้ย เดี๋ยว อุ้ย อู้ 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 โอเค กลับก็ได้ เมื่อกี้เราได้นั่นมา เดี๋ยวขอลองใส่กับ นี่ครับ chopstick คืออะไรแบบ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอครับมันคืออะไรวะครับ โอ้ย โคตรน่ากลัวครับ เราลองเอา chopstick ไปไว้ที่อื่นดูครับ ไปใส่เนี่ยครับไอ้พวกรูปปั้นพวกนี้ครับมันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าครับ ไม่มีครับ พวกนี้ก็เปิดไม่ได้เลยเนี่ย แหม เนี่ยมันให้เข้าไปครับ เข้าไปมันก็ไม่มีอะไรครับ เฮ้ย นี่ไง เฮ้ยเปิดแล้วผมนี่ไงครับ เจอแล้วครับเจอแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยววิ่งก่อน แม่งไม่เปิดแล้วครับ ชิบหายแล้วครับ อะไรวะเนี่ย อ๋อไปคืน chopstick ก่อนนะครับ โอเคครับ ครับผมไปครับ เฮ้ยอย่านะเว้ย อย่านะเว้ย อย่านะเว้ยอุ้ยอู้ อย่า เชย ลิฟต์ ลองดูครับ มันสั่นหัวอีกแล้วครับผม โอ้ยไม่มีกระดาษแล้วครับผม รอดวะครับ รอดแล้วครับ You hear someone coming down the stair โอ้โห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  โอ้โห โอ้โห โอ้ย เมื่อกี้มีเวลาจำกัดด้วยครับผมเซฟก่อนครับ โคตรน่ากลัวครับ โอ้โห ไปเลยครับด้วยความรวดเร็วครับ โอ้ย This is my thank you เรียบร้อยครับ ประตูเปิดแล้วครับ ไปดีกว่าครับ เอ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาทางยาวๆอย่างนี้ อู้อุ้ย เฮ้ย เขาช่วยชีวิตเราอะครับ โอ้ย มีตุ๊กตาอะไรเยอะเนี่ย Pick up door อ๋อ พอรู้แล้วผมต้องทำไงครับ โอเค เดี๋ยวเราขอวางตุ๊กตาตัวนี้ไปตัวนี้ แล้วเอาตัวนี้มาตรงนี้ก่อน ครับผม โอเคครับ แล้วก็ตัวนี้ไว้ ตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ ส่วนตัวนี้ก็ ไว้ตรงนี้ ส่วนตัวนี้ก็ไว้นี่ครับ โอเคครับผม ประตูเปิดแล้วครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอพักไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมรู้สึกว่า เหนื่อยมากๆไม่ไหวจริงๆครับ part นี้นี่จัดเต็มเหลือเกินครับผมโอเคครับผมพอผ่าเจอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับลาก่อนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ part หน้าครับ